สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็มาทำคลิปตามคำขอของเพื่อนสมาชิกเช่นเคยนะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับขอวงจรนะครับการต่ออนุกรมลูกลอยไฟฟ้านะครับ เพื่อสั่งงานนะครับ ก็คือทำการเติมน้ำเข้าแท้งนะครับจากแท้งที่หนึ่งไปแท้งที่สองนะครับ ในแท้งที่หนึ่งเราก็มีลูกลอยนะครับตัดต่อวงจรนะครับ แล้วก็แท้งที่สองก็มีลูกลอยตัดต่อวงจรการ ควบคุมการเติมน้ำเข้าแท้งนะครับ ถ้าแท้งที่หนึ่งนะครับน้ำหมดนะครับก็จะตัดการทำงานให้เราอัตโนมัตินะครับผม ในคลิปนี้ก็จะมา ทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับว่า วงจรนะครับการต่ออนุกรมลูกลอยไฟฟ้านะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็คือผมจะ เป็นวงจรที่เราต่อเข้า ชุด Magnetic Contactor ด้วยนะครับ ถ้าเราใช้เฉพาะลูกลอยไฟฟ้านะครับไปสั่งให้มอเตอร์ทำงานโดยตรงนะครับ ลูกลอยไฟฟ้าของเราก็จะพังเร็วนะครับผม นะครับเพราะว่าทนกระแสได้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็มารับชมกันเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะ ใช้เป็นระบบมอเตอร์หนึ่งเฟสก่อนนะครับ ระบบมอเตอร์หนึ่งเฟสผมก็จะ กำหนดเส้นนะครับเส้นไฟของเรา เส้นลายนะครับผม แอล เอ็น นะครับ อันนี้ก็คือเมนไฟบ้านของเรานะครับ ก็มาเข้าที่ ตัวเมนเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ neutral ต่อเลยแล้วกันนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเมนเบรกเกอร์นะครับผม อันนี้ผม กำหนดเป็น ซี บี นะครับ เมนเบรกเกอร์หนึ่งเฟสของเรานะครับ เมนเบรกเกอร์ก็ต่อเข้า magnetic contactor นะครับ magnetic นะครับ contact ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามชุดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ชุดคอยนะครับ นะอันนี้ผมกำหนดเลยเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ ชุดคอย เอ็ม ซี นะครับ อันนี้ก็เราโยงนะครับ เส้นลายนะครับผมนะครับมาเข้า contact ที่หนึ่งนะครับ มาเข้า contact ที่หนึ่งของ Magnetic Contactor นะครับ แล้วก็ neutral นะครับผม neutral เพื่อนๆจะเอามาเข้า contact ที่สองของ Magnetic ก็ได้นะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับผมก็จะเอามาเข้า contact ที่สามนะครับ ผมจะเอามาต่อเข้า contact ที่สามนะครับ นะครับ magnetic นะครับก็จะพ่วงด้วย overload นะครับจะมี overload นะครับ ป้องป้องกันมอเตอร์ของเรานะครับไม่ให้เกิดการไหม้นะครับเมื่อเกินนะครับกระแสเกินนะครับ ก็จะมีตัว overload นะครับผม อันนี้ก็เป็น overload นะครับ โอ แอล นะครับ ต่อมาก็เป็น มอเตอร์ของเรานะครับมอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับ เราลากนะครับ จาก contact ของตัว overload นะครับ มาเข้าตัวมอเตอร์นะครับ ก็คือชุดที่หนึ่งกับชุดที่ สามนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นวงจรกำลังนะครับ ต่อมาก็เป็นวงจร control วงจรควบคุมนะครับผมนะครับ เราก็จะ เอาไฟนะครับ เอาไฟจากขาออกที่ออกจากตัว main breaker ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวจุดนี้ ต่อออกมาใช้งานนะครับ โดยที่เราก็จะมาผ่านฟิวส์ก่อนนะครับฟิวส์ control นะครับ อันนี้ก็คือฟิวส์นะครับผม จากตัวฟิวส์นะครับ เราก็จะมาต่อเข้า overload นะครับผม overload Contact เอ็น ซี นะครับ Contact เอ็น ซี ก็อันนี้ หมายเลขเก้าสิบห้านะครับขาออกก็จะเป็นหมายเลขเก้าสิบหกนะครับ ขาออกจากหมายเลขเก้าสิบหกนะครับ เราก็จะมาต่อเข้า Selector Switch นะครับ ก็คือเราจะใช้เป็นระบบ auto ก็คือผ่านลูกลอยนะครับลูกลอยไฟฟ้าแล้วก็ ระบบ manual นะครับก็คือเราสามารถ ปิดเปิดผ่านตัวเรานะครับผมนะครับโดยไม่ผ่านลูกลอยไฟฟ้านะครับเผื่อลูกลอยของเรามีปัญหา เราก็สามารถเปิด นะครับเปิดใช้งานได้ปกติอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ selector switch แบบสามจังหวะนะครับมาในวงจรด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น selector switch แบบสามจังหวะนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมจะกำหนดให้เป็นฝั่ง auto นะครับผมนะครับฝั่ง auto ฝั่ง auto นะครับเราก็จะต่อเข้าลูกลอยแท้งที่หนึ่งนะครับ จำเข้าลูกลอยแท้งที่หนึ่ง contact เอ็น ซี นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลูกลอยนะครับลูกลอยแท้งที่หนึ่ง contact เอ็น ซี นะครับ ก็จะเป็น สายสีดำนะครับ เป็น common นะครับแล้วก็ สีน้ำตาลนะครับ contact เอ็น ซี สีน้ำตาล นะครับอันนี้ก็คือ แท่งที่หนึ่งนะครับผม เราอนุกรมเข้า กับลูกลอยแท่งที่สองนะครับ ลูกลอยแท่งที่สองนะครับก็จะเป็น contact เอ็น โอ นะครับผม contact เอ็น โอ ก็คือ common ของเราก็เหมือนเดิมเส้นสีดำนะครับ contact เอ็น โอ ก็เส้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็คือ ลูกลอยควบคุมแท่งที่สองนะครับ ขาออกจากลูกลอยนะครับ เราก็จะจ่ายเข้าชุดคอยนะครับ ชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับผม เอ หนึ่ง นะครับ เข้า เอ หนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งด้านนะครับชุดคอยนะครับจะครบวงจรเราก็ต้องจ่าย neutral เข้ามานะครับ เราก็ลาก neutral เข้ามาหนึ่ง นะครับ จ่าย neutral เข้า ชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ เอ สอง อ่านี่นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งทางระบบ auto นะครับผม ฝั่งด้านระบบ manual นะครับ ระบบ manual นะครับ ออกจากตัว Selector Switch นะครับ เราก็จะไปจ่ายเข้าชุดคอยเลยนะครับผมนะครับ วิ่งตรงเข้าไปที่ชุดคอยของ magnetic เลยนะครับ ก็คือเข้าที่ เอ หนึ่ง เลยนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็เป็นทางฝั่ง manual นะครับ อ่าก็ วงจรก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ลักษณะการทำงานนะครับผมนะครับ ลักษณะการทำงาน ก็คือฝั่ง auto นะครับ เมื่อเราทำการบิด selector switch นะครับ มาทางฝั่ง auto นะครับ ลูกลอย นะครับแท้งที่หนึ่งนะครับ อันนี้ ผมสมมติว่าเป็น แท้งที่หนึ่งน้ำของเราเต็มอยู่นะครับน้ำของเราเต็มอยู่ก็คือหัวลูกลอยก็จะชันขึ้นนะครับ ชันขึ้น contact ที่ต่อกันอยู่ก็จะเป็น contact เอ็น ซี นะครับผมนะครับ ชันขึ้นก็คือ โดยปกติก็คือจะจ่ายไฟเข้านะครับ จ่ายไฟออกเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้ ลูกลอยชุดที่สองนะครับ ให้ลูกลอยชุดที่สองทำงานนะครับ ก็คือไฟมา ออยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติว่าตอนนี้นะครับก็คือ contact ของลูกลอยแทงที่สองก็คือเป็น contact เอ็น โอ อยู่ก็คือ โดยปกติน้ำเต็มแท้งอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำเต็มแท้งอยู่ นะครับ แต่ถ้าสมมติว่า น้ำหมดนะครับ ก็คือตอนนี้ลูกลอยแท้งที่สองนี้ก็คือหัวชันขึ้นนะครับ หัวชันขึ้นอยู่ ถ้าน้ำหมดแท้งนะครับ ลูกลอยก็จะ ทิ่มหัวลงนะครับ ทิ่มหัวลง ทิ่มหัวลง ทิ่มหัวลงนะครับ contact ก็จะมาต่อกันนะครับ ต่อกันปั๊บนะครับ ก็จะสั่งงานจ่ายไฟเข้าไปชุดคอยของ Magnetic Contactor นะครับ ให้ Magnetic ทำงาน มอเตอร์ของเราก็ทำงานนะครับ สำหรับทางฝั่ง auto นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าแท้งที่หนึ่งของเรานะครับ น้ำหมดนะครับ น้ำหมด นะครับ ไม่มีน้ำในแท้งนะครับ contact โดยปกติที่ ลูกลอยของเรานะครับ ชันหัวอยู่นะครับ ลูกลอยของเราก็จะทิ่มหัวลงนะครับ ทิ่มหัวลง contact ก็จะเป็น contact เอ็น โอ นะครับ ทิ่มหัวลงนะครับ ก็จะไม่จ่ายไฟเข้ามา แทงที่สองนะครับ ก็จะไม่มอเตอร์ของเราก็จะไม่ทำงานเลยนะครับ นอกจากว่าเราทำการเติมน้ำเข้ามาแทงที่หนึ่งแล้วนะครับ นะครับ เต็มนะครับ ลูกลอยของเราชันหัวขึ้นนะครับ จ่ายวงจรไฟให้ลูกลอยแทงที่สองทำงานก็จะสั่งงานด้วยลูกลอยแทงที่สองนะครับ โดยปกตินะครับก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับผม ทางฝั่ง manual นะครับ เมื่อเมื่อลูกลอยของเรามีปัญหา เราก็สามารถบิด selector switch ทางฝั่ง manual ให้ มอเตอร์ของเราทำงานเลยนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับสำหรับวงจรนี้นะครับผม